สำเพ็ง สองพันยี่สิบห้า ก่อนสงกรานต์และช่วงซัมเมอร์มีอะไรน่าซื้อบ้าง
วันนี้จะพาไปส่อง accessories ราคาเริ่มต้น สิบ บาท
สร้อยกิ๊บดอกไม้งานเล็บอะไรเอ่ยใดใครกำลังหา prop แต่งตัวไปทะเลหรือว่าเที่ยวซัมเมอร์นี้ห้ามเลื่อนผ่านคลิปนี้เด็ดขาด
ใครมา เอ็ม อาร์ ที ให้ลงสถานีวัดมังกรทางออก สาม เข้าซอยเจริญกรุง สิบหก แล้วเดินตรงมาเรื่อยๆ ตาม map ได้เลย
มาถึง stop แรกร้านนี้อยู่ทางขวามือสามชิ้นก็ได้ราคาส่งแล้วนะมินว่าร้านเนี้ยเหมาะกับการเอาไป
ซื้อ ทุกคน
match ชุดไปทะเลซัมเมอร์อะไรเอ่ยใดเพราะว่าสร้อยมีความเก๋มากเปิดมาจากโหลจุ่มเครื่องประดับอะทุกคน
feel แบบ แต่อันนี้ก็คือเลือกเองตามชอบ
อย่างอันนี้ก็คือเส้นละ สี่สิบ บาทดูดิความเยอะสิ่งความเอยใดความดอกวัสดุเงินทอง
แล้ว
ลูกปัดไม้ไป
หยิบ
styling แบบที่ตัวเองชอบได้เลยชอบความเยอะสิ่งความสีสันก็มีเหมือนกัน
หรือชอบ
อันนี้เหมือนฟันแท้ทุกคนมีหลายสีด้วยนะกระจกแบบติด
นี่ กระจก
glam เอาไปห้อยกระเป๋าก็มีไหนๆก็มาแล้วไปต่อร้านถัดไปกันค่ะลืมแท็กเพื่อนมาดูด้วยนะ
ใน อย่า
เจอร้านนี้สีชมพูชมพูเนี่ยพุ่งตัวเข้าไปได้เลย
เขาจะ
รวมพวกสร้อยกิ๊บกำไลดอกไม้อะไรประมาณเนี้ยที่แบบน่ารักน่ารักสีสันสดใสไว้เยอะมากซื้อ
ต้อง
สิบสอง ชิ้นถึงได้ราคาส่งนะ แล้วก็แบบชิ้นละ สิบ บาท ไปต่อที่ร้านข้างๆกันเลยนี่ก็จะเป็นหมวดหมู่ของกิ๊บหนีบผมที่เป็นแบบสีสันแล้วก็เป็นลายดอกไม้
อันนี้ สี่
ร้านที่ สาม อยู่ในซอยเดียวกันกับร้านวิกอันนี้ของกระจุงกระจิงตุ้มหูอะไรเอ่ยใดชิ้นเล็กๆอะดีมากแต่ต้องซื้อ
แกของ
สามสิบหก ชิ้นนะถึงได้ราคาส่ง สิบ บาทร้านที่
ร้าน
ห้า เธอ อันนี้ต้องแวะด้านหน้านี้เขามาเซลล์นะ
ตรง
เส้นละ ห้าสิบ เท่านั้น พวกไม้ไม้ความเยอะสิ่งอะไรต่างๆ ก็คือเส้นละ ห้าสิบ มาเลือกตามชอบได้เลยข้างในก็ค่อนข้างระรานตาแล้วก็มีหลายราคานะทั้งสร้อยกำไลข้อมือกำไลข้อเท้าอันนี้เป็นตุ้มหู
ข้าง มีทั้ง อัน
feel feel vintage แบบ สี่ ชิ้นร้อยอะเธอ แบบว่ามันไม่ค่อยเหมือนใคร ไม่ค่อยมีใครเหมือนด้วย
เอา
ก็มาลองสุ่มๆเลือกไปได้นะคะ ตรงนี้มามามาดูต่ออีกนิด
มา
อันนี้ถึงร้านเกือบสุดท้ายแล้ว ถ้าเจอแบบนี้ก็คือเธอจะเจอเล็บปลอมนะจ๊ะ ตอนเห็นร้านนี้คืออึ้งมากว่าวงการเล็บปลอมคือมันมาถึงนี่แล้วหรอ คือสไตล์หลากหลายมากแบบใส่ออกงานได้จริงอะทั้งสายหวานเท่หรือว่าแบบล้ำๆหนูติด glam ก็คือมีหมดแล้วก็มีหลายราคาให้เลือกนะ เอาเป็นว่ามาดูตามชอบได้เลย แล้วแล้วแล้วร้านนี้มีเพชรติดหน้าด้วย ที่แปลว่ามีกาวในตัวแกะใช้ได้เลยตอนกลับคือเจอคนมุงปืนฉีดน้ำอยู่นี่ก็เลยแวะดูด้วยแล้วก็เสียทรัพย์ให้กับร้านนี้
ตอน แว่นกันน้ำ
มีหลายสีมากอันนี้ทุบสีน้ำตาลมา ยี่สิบ บาทฉีดน้ำอันใหญ่ร้อยเดียว
ปืนฉีด
ซองกันน้ำหมวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีก็ได้หมวกมาอีกใบหนึ่งค่ะ
มีหมด ไป
สบายใจวันนี้กลับบ้านดีกว่า ใครอยากให้พาไปที่ไหนอีกคอมเมนต์บอกได้นะคะ